ความหมายที่แท้ รับฟังความหมายที่แท้ผ่านเงา หากเธอรู้เพียงหนึ่ง เธอจะรู้ซึ่งทุกสิ่ง
กิจกรรมปฏิบัติธรรมบ้านลานเสียงธรรมครั้งที่ 1 วันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นโดยประมาณ สามารถติดตามรายละเอียดการสมัครได้ที่เพจ Facebook งมงายสไตล์หมอบีเร็วๆนี้ค่ะ
เรามักจะคิดว่าการเกิดนั้นเกิดมาจากสิ่งที่ไม่มีอะไรเลย จากสิ่งที่ไม่มีอะไรเลย แล้วเกิดปุ๊บก็กลายเป็นมีอะไร จากที่ไม่เป็นใครเลย พอเกิดมาก็กลายมาเป็นใครสักคนหนึ่ง พอเกิดมาแล้ว เราก็จะได้สูติบัตรที่แปลว่าเราเกิดมาแล้วนะ ช่วงที่เราเกิดออกมาจริงๆ และจริงๆ ช่วงที่เราเกิดออกมาจริงๆ แล้วไม่ใช่ชั่วขณะของการกำเนิด แต่เป็นชั่วขณะของการสืบเนื่อง เพราะจริงๆ แล้วเราก็เคยอยู่ในท้องคุณแม่มาตั้ง 9 เดือน ก่อนที่จะได้ถือกำเนิดออกมา ถึงบางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ตัวเราเองเกิดขึ้นมาตอนปฏิสนธิหรือเปล่า แต่ตอนปฏิสนธิก็ไม่ใช่ช่วงขณะของการเกิด แต่เป็นช่วงขณะของการสืบเนื่องอยู่ดี เพราะก่อนหน้านั้นครึ่งหนึ่งของร่างกายของเราก็ได้อยู่กับคุณพ่อ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งของร่างกายของเราก็ได้อยู่กับคุณแม่ ฟังอย่างนี้จะรู้ว่าไม่ถูกต้องเลย ถ้าเราจะกล่าวว่าการเกิดหมายถึงการเกิดขึ้นมา จากสิ่งที่ไม่มีอะไรเลย แล้วก็กลายเป็นสิ่งที่มีอะไรขึ้นมาด้วยการเกิด หรือจากไม่เคยเป็นใครเลย อยู่ดีๆก็กลายมาเป็นใครสักคนหนึ่งด้วยการเกิด ถ้าเรามองอย่างลึกซึ้งจะพบว่าไม่ว่าช่วงที่เราเกิดจากท้องของคุณแม่ หรือช่วงที่มีการปฏิสนธิในท้องของคุณแม่ ล้วนเป็นช่วงขณะของการสืบเนื่อง เรื่องดังกล่าวเป็นช่วงของการสืบเนื่องที่พิสูจน์ได้ในทางของร่างกายของทางสรีรวิทยา แต่ยังมีเรื่องของจิตวิญญาณที่มีการสืบเนื่องเช่นนี้เป็นการสืบสันตติแบบเดียวกันอีก หากคิดว่าการฟังเรื่องแบบนี้เข้าใจได้ยากนัก ก็จะพามาฟังและมองอย่างลึกซึ้งเข้าไปในก้อนเมฆ ทำไมจึงเกิดเมฆ เมฆที่ลอยอยู่บนฟ้าไม่ได้เกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรเลย เบื้องหลังของการดำรงอยู่ของก้อนเมฆนี้นั้น มีไอน้ำที่ระเหยจากแหล่งน้ำบนผิวโลก ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำ ทะเลสาบ มหาสมุทร ไอน้ำเมื่อล่องลอยอยู่ในอากาศ ไปกระทบความเย็นบนท้องฟ้า บางส่วนก็จะกลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำ รวมตัวกันแล้วกลายเป็นก้อนเมฆ จะเห็นว่าก่อนที่จะเป็นก้อนเมฆนั้น ก็เคยเป็นอะไรบางอย่าง ในช่วงที่เกิดเป็นก้อนเมฆก็เป็นแค่ช่วงขณะของการสืบเนื่องเช่นกัน หลังจากนั้นเมฆก็อาจจะถูกลมพัด ให้เปลี่ยนรูปร่างไป ล่องลอยเปลี่ยนชั้น จากเมฆชั้นบนเป็นเมฆชั้นกลางลงมาเป็นเมฆชั้นต่ำ ในธรรมชาติเมฆเกิดขึ้นมีสองรูปร่างลักษณะด้วยกัน คือเมฆก้อนและเมฆแผ่น เมฆก้อนเรียกว่าเมฆคูมูลัส ส่วนเมฆแผ่นเรียกว่าเมฆสตราตัส หากเมฆก้อนและเมฆแผ่นลอยชิดกัน แล้วก็เรียกว่าสตราตัสคูมูลัส เมื่อจะกลายเป็นฝน ก็จะเป็นช่วงขณะที่หยดน้ำที่จับตัวกันเป็นก้อนเมฆนี้ มีขนาดใหญ่เสียจนอากาศไม่สามารถพยุงให้ลอยได้อีกต่อไป จึงกลายมาเป็นเมฆฝน คำว่านิมโบหรือนิมบัสแปลว่าฝน โดยเราเรียกก้อนเมฆที่ทำให้เกิดพายุฟ้าคะนองว่า คูมูโลนิมบัส และเมฆฝนที่ทำให้มีฝนตกปรอยๆอย่างสงบว่านิมโบสตราตัส ช่วงขณะของการเกิดฝนแท้จริงแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งที่ไม่มีอะไรเลย แต่เป็นช่วงขณะของการสืบเนื่องอีกเช่นกัน เมฆอาจจะสืบเนื่องไปเป็นฝน หิมะ หรือก้อนน้ำแข็ง เสร็จแล้วอาจจะกลายเป็นน้ำค้างในยามฤดูหนาว เป็นแม่คะนิ้งบนยอดดอยสูง ก้อนเมฆมีธรรมชาติอย่างแท้จริง ของธรรมชาติแห่งการไร้การเกิดไร้การตาย ธรรมชาติที่ไร้การเกิดไร้การตายนี้ก็คือนิพพาน ธรรมชาติที่แท้จริงของทุกๆสิ่งล้วนซุกซ่อนสิ่งนี้อยู่ และธรรมชาติที่ไร้การเกิดไร้การตายนี้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องออกไปแสวงหาจากภายนอก แต่เป็นสิ่งที่ต้องมองให้ลึกซึ้งถึงภายใน ดังนั้นการหายไปของก้อนเมฆบนท้องฟ้าที่เราเฝ้ามองอยู่ ก็ไม่ใช่ว่ากลายไปเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรเลยเช่นกัน มนุษย์ก็เช่นเดียวกับก้อนเมฆ หากว่าเรามีใครสักคนที่เรารักและใกล้ชิดมากที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไป เราอาจจะเป็นทุกข์และเศร้าใจว่าเราจะต้องสูญเสียเขาไปแล้ว แต่การจากไปนั้นซุกซ่อนความจริงเอาไว้ ความจริงแล้วเรายังสามารถสัมผัสกับเขาได้ โดยสัมผัสกับการสืบเนื่องของเขาในรูปแบบอื่นๆ แม้กระทั่งน้ำในแก้วที่เรากำลังดื่มนี้ ก็มีช่วงขณะของการสืบเนื่องของก้อนเมฆอยู่เช่นกัน ก้อนเมฆสืบเนื่องกลับมาสู่แม่น้ำมหาสมุทร กลับมาหล่อเลี้ยงผืนดิน ต้นไม้ ผืนป่า ชีวิตของมนุษย์และสัตว์ การสืบเนื่องเช่นนี้นั้นมีอยู่ในทุกๆสิ่ง ร่วมสร้างสรรค์สังคมกับวัดพระบาทน้ำพุ กด *494333 โทรออกครั้งละ 15 บาท ทุกที่ทุกเวลา